เออใช่ใช่ใช่ อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
เอ้ยเอ้ย
อืมเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเฮ้ย
เอาละ
เจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ย
เจ๋ง
มันจะเป็นด้วยเหรอ เอ้ยเอาของออฟชุดก็ได้ฮะ อุตส่าห์เอ้ย
ผมชุดนี้
เออ อุตส่าห์ช่วย อุตส่าห์ช่วย
ไอ้
อืม เอาเถอะครับ
เออ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ เยอะดี
โอ้เรื่องของกูแล้วเนี่ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เพิ่มมือเพิ่มมือ
เยี่ยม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 
กูมีสี่อันเอง ได้แล้ว
ลบออฟ
เออไว้ไอ้นี่ไว้ทำไอ้นี่ไว้แก้แลกของเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
เกี่ยวอะไรของ
มึงจำที่เราไปไม่ได้ของกูดาบกูอะ
สองอัน
เออเออใช้ด้วยใช้ด้วยอันหนึ่ง ไอ้เท่ เพิ่มหรอก
เกี่ยวกับ
ชอบกูมีสี่อันเอง กูอยากได้ออฟมากเลยลบออฟอะ เออเอาเยอะหน่อยอะมันจะเป็นเยอะเดี๋ยวพวกของพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปตกมอน ค่อนข้างเยอะๆก็เออ
ไม่จำเป็น
เอา ถ้าคนที่เล่นจะรู้ดีนะฮะว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าแอดมินปรับยังไม่รู้นะฮะ
กาชาละ140
เยอะนะ
ที่อยู่ที่บ้าน
เนี่ยใครเอาไม่เห็นว่าผมนะเนี่ยครับตัวผม พอเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เริ่มรู้สึกแรง เริ่มเจ๊งแล้วเริ่มเจ๊งแล้ว
ไปดี
ดีสุดกูว่าแม่งไม่มีแฮะ
อันนี้ดีนะอันนี้ดี
เออกูมีอยู่อันหนึ่งโอเคโอเคอะ
ใส่กันแตก
แต่ต้องมีด้วยต้องมีที่ใส่ออฟอะ เลยก่อน เพราะแม่งออฟชุดแม่งไม่มีไงต้องมีที่ใส่ก่อน
ต้องการเยอะๆเลย มีโอกาสแตก
ปกติก็ไม่ค่อยแตกเลย
ซึ่งทีนี่ร้อง ไห้เลย
แล้วหรอกูไม่เคยตีแตกว่ะ
ดาบพุทธบายหัวแตก
เป็นไงวะกูไม่รู้กูไม่เคยแตก
ดาบหายด้วย
เหี้ย ของจริงเลย ไอ้กันแตกค่อยใช้กับไอ้นี่เว้ยใช้กับพวกสองดีกว่านะ โอกาสตีเป็นน้อยไหม รู้สึกความรู้สึกของผมก็คือแม่งจริงไง เอ้ยมันก็โอเคนะมันพอเป็นมันถูๆถ่ายได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกเหมือนเจ๊งไง
ต่อไป กล่องอะไรดี
กล่อง10 point อะ
10เลยเหรอ
เอาเทียหนึ่งอะ
ใหญ่เลย
เออเทียหนึ่งเทียหนึ่งพอเทียหนึ่งต่อมาค่อย40อันเอาเทียหนึ่งเทียหนึ่ง อยากได้แม่งอยากได้ไอเนี่ยสมุดแปลกอะ
นะ
เออเปิด40อันเลยต่อ10อัน
แปด
10 อันต่อ
40
เออเปิดทีไอหนึ่งแล้วค่อยเอาเข้าบรรจง คุณเนี่ยครับตอนนี้ครับ เงินสำคัญมากไหมครับกูฟาร์มก็ได้สัส
จริงๆดูนะ
แดกไอ้เหี้ย ที่ผมเนี่ยคือ แตงโมแม่งโคตรไม่จำเป็นเลย ของที่ไม่จำเป็นที่สุดก็คือแตงโม
เดี๋ยวไม่ โอ้โห
อันนี้เคย
อ๋อ
ผมพูดเลยฮะกล่องนี้ครับ ที่เล่นจะรู้ครับว่าแม่งจัดจริงฮะหมาใครวะ เนี่ย
อะไร
ไอ้เหี้ยทำไมตอนที่กูไปบ้านมึงไม่มีหมาไว้ ไอ้เหี้ยจะไปฉีดหมาไอ้สัตว์ไม่มีหมาสักตัวสัตว์แฝง ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้บอกเลยครับ
เยี่ยมมาก
อาหารที่บ้านเนี่ยอร่อยนะ ไปบ้านนะไปได้นะ
จะมาบ้านคน
ไอ้ค่อยต้องมีมุกหน่อยเว้ย หนึ่งเลย กูมีคลิปโง่ๆไว้หนึ่งคลิป บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่เติมเลยสักบาทนะ เนี่ยมึง
เออไป
เพจไม่ค่อยสำคัญ เพจมันสำคัญอยู่นะตรงเพจ2นะ แค่นั้นนะฮะ กับเพจ เปลี่ยนคาร์ดมันในเนี้ยจะสำคัญมากครับ นะครับที่เหลือ บอกเลยครับชุดเชิ้ตอะไรนี้ครับไม่ต้องก็ได้ฮะข้างทางมี drop ครับ พูดไม่รู้นะตอนนี้ผมไม่ได้แบบเก็บข้างทางมากฮะ ผมเน้นแต่แอปเปิลนะ ก็ดีๆไงเพื่อน ดีๆเป็นไรพี่ เฮีย ไม่ค่อยมีว่ะกูได้มากสุดก็โปรเทค25 คูณ 25
ไอ้กล่องนี้มีนี่นะไอ้
ไม่ใช่อีกกล่องหนึ่งอ่ะ
อ๋อกาชา เปิดกล่อง ล็อกกล่องไว้สองกล่อง
ของเหี้ยอะไรไม่มี
วางไว้ข้างหน้า
ของเต็มเหรอ หมอ
จะได้ดูว่า
ผมเซ็งตั้งแต่เมื่อวานนะเนาะผมแม่งท้องเสียครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะผมก็รู้อยู่แล้วแต่ ว่าผมท้องเสียใส่ขึ้นหน่อยเลย ไปเล่นเกมเที่ยงคืนว่ะมันเกิดท้องเสียอ่ะ โคตรเซ็งอะ สงสัยไม่กินไข่เค็มแน่เลยว่ะ เดี๋ยวไข่เค็ม ไข่เอ้าที่โรงเรียนไงไอ้โครงงานนะ ของเพื่อนไอ้เนี่ย ไอ้สัตว์ท้องเสียตรงนั้นแน่เลยว่ะดูว่ามาม่ากูอืดไว้อะ โอเคกูส่งให้เนี่ย ส่งคลิปให้แอปแล้ว
มายืนอยู่หน้ากล่อง
เออช่างแม่งอย่ายืน
พันหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวทำต่อนะ
โอ้ 5,000
อืม ของเต็มจะเต็มแล้วนี่ว่าแกใส่กล่องมันดิ
นี่แหละ
เนี่ย
โอเค
เนี่ยขอนอกเรื่องหน่อยนะ คุณรู้สึกไงกับการโอ้ไม่ใช่เหรอนอกเรื่องแต่อย่างเงี้ยสอบฟิสิกส์ตก เออใช่ไหมอย่าบ่น
รู้สึก
คนที่ดูคลิปนี้นะฮะใครเล่น ROV นะทักเฟซทักผมมาได้นะ นี่
คิดเดือด
กูต่อยอดได้เรื่อยๆแบบจนกว่าของหมดอ่ะ กู มุกนี้มุกเก่าแล้วนะผมถามนะฮะ ผลไม้อะไรที่ขัดรองเท้านะฮะรู้ไหมครับเนี่ย
ไปเลย
พี่กีวี่ครับ อ่ะพวกนี้นะฮะ รู้ไหมแฟนเพื่อนเราไว้ในห้องอ่ะมีคนหนึ่งชื่อต้าเว้ยแฟนมันขายน้ำผลไม้ว่ะอร่อยดีเว้ยน้ำอะไร รู้ไหมตาอะไร โอ้ย
รู้สึก
น้ำแดงน้ำแดงเว้ยรู้ไหมยี่ห้ออะไร แฟนต้าเพื่อน อืม ครีเอทีฟพอ เอ้ย เรายังพ้นกับเพื่อนในคนนี้นะฮะรู้ไหม เพื่อนเราคนนี้เว้ยโดน ตัวละครเว้ยทำร้ายบ่อยเว้ยรู้ไหมคือใคร ในว่าวอตด้วยเว้ย ตัวละครเว้ยตัวในเกมไม่ทำร้ายเพื่อนเราด้วย โอ้โหวอตด้วยอ่ะ
เรื่องนี้เกม
เออรู้ไหมคือตัวอะไร ซันเยตต้า อืม ครับ ช่วงนี้ผมแบบ หัวไม่ค่อยครีเอทีฟเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง มุกนี้มุกเก่าหมดแล้วนะฮะ
บอกไปด้วย
ความเฮี้ยเลยครับ แต่ไม่ใช่แม่งฮะของก็โอเคนะฮะแต่มันสู้เมืองสามไม่ค่อยได้นะฮะ พูด
เติมที่ดีมาก
อะไรวะ
คลิกขวาหน้าสองรอบ นี่โปรเทคประกบซ้ายขวาเลย
เออเปิดเลยเปิดเลย10 point แล้วเหรอ อ่ารู้ไหมเซนเดอร์แมนเราเอาอะไรนะรู้ไหมครับ ไม่ครับผมเอา Ender Pearl ดีกว่าครับ กี่วิครับกี่วิครับกี่วิ
โอ้
สองโอ้ร้อย
พี่
เอเคของโอเคนะกลางๆอยู่ครับถ้าล่าสุดผมจะไม่ผิดแม่งรอแม่ง2 นาทีนะ ก็ที่มึงได้แหละครับ ที่มึงได้แหละฮะคือแม่งมากสุดนะ
มีรถบายกองไหม ซิโลบาดู แรงที่สุดในเกม
เจ๋งชิบหายครับ
กันเลย
เจ๋งยับเลยฮะ
มาบอสสาม
บอสสามคนนี้ไม่รู้ครับคือบอสแล้ว เคยตอบแอปครับรู้ไหมผมเคยตอบแอปว่าอะไรครับรู้ไหมครับ เป็นพวกครับบอสใหม่ครับ เอ้ยไม่เชื่อถามเนี่ยจริงไหมเนี่ย แอปขอถามว่าเฮ้ย คิดว่า บอสไม่เป็นไรบ้างตอนแรกตอบซอมบี้ครับนี่ได้ ต่อมาคืออะไรไหม เกลตันครับ เกลตันไม่พอ ครีเอทีฟมากกว่านี้เว้ยบวกครับโคตรครีเอทีฟ ทีนี่น้ำตาจะ แต่ แอปชอบ แอปแม่งชอบตอบอย่างนี้ครับแอปอะชอบตอบอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้เขาจะแอปตอบผมแบบส่วนใหญ่ครับ มันจะเป็นสองขีดได้ครับเท่ากับ
นี่ถ่ายเรามาทอล์กโชว์กัน
พร้อมโชว์ให้แม่ง กูทำได้หมด เฮ้ยมารีวิวบ้านเราแบบ รีวิวบ้านไหม
ฟ้องได้วันด้วย
เอาเหรอ นะฮะดูจากขั้นตาครับแม่งเก่งครับ
อยู่ที่มอเตอร์
ต้องห่วงไหม มีโอกาสเซิร์ฟนี้เว้ยของสุ่มไม่ค่อยมีค่านะฮะ ของฟาร์มมีค่าสุดครับ
ไปไหนแล้ว
เนี่ยเอาอะ ไปดูฟาร์มนะฮะเนี่ยคือฟาร์มนะฮะ นี่คือฟาร์มนะฮะฟาร์ม ตะบองเพชรนะฮะ
ไม่
ตะบองเพชรเสร็จนะฮะ แม่งเซิร์ฟแม่งจะแหลกๆผมพี่เป็นคนทำนะฮะพี่เป็นพี่ครับ ไอ้ผมง่ายคือพวกผมไม่ตีแต่มอนนะฮะวันนี้อ่ะตีแต่มอนนะฮะ
ใช่
เนี่ยเรื่องจริงไหมครับที่เราก็ตีแต่มอน เนี่ยครับหนึ่งผมก็คือหนึ่งในคนที่ไอ้ตีแต่มอนนะ ตอนแรกผมคิดว่าเซิร์ฟตอน จบคลิปเพียงแค่นี้ไหมครับเนี่ยหรือว่าจะต่อครับ เนี่ยครับ โอเค